หุ้นขึ้นบันไดลงลิฟต์คำสาปตลอดกาลของนักเก็งกำไร ขอต้อนรับเข้าสู่ Bualuang Wealthcast Podcast สำนักทุนเช่นคุณ ผมภาวิกิมปทุม
แล้วผมปิ๊กเสริมศักดิ์ครับ โอ้โห คุณแพท
ครับ
หุ้นมันมีขาเหรอ
คือสังเกตไหมอ่ะไม่ไม่เฉพาะหุ้นนะ
เออ
เอาเอาคริปตรงคริปโตเหมือนกันนะ
เออ โอ้โห
เราทุกอย่างที่มันมีการเก็งกำไรเนี่ย เวลาขึ้นเนี่ย
ครับ
มันขึ้นช้าๆขึ้นแบบ
ค่อยๆไป
เหมือนค่อยๆคลานขึ้นไปขึ้นกระไดอ่ะขึ้นกระไดค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
เออเออเออเหมือนเราเดินบันไดเนี่ยนะเออ
เออแต่เวลาลงเนี่ยฟุบลิฟต์ขาด
โอ้โห สลิงหลุด
เออ
ลงทีหลุนตบเนี่ย คือหุ้นเนี่ย บางทีเนี่ย วันละครึ่งเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่ก็หายากแล้วนะ
อ่าใช่ใช่
โอ้โหแต่เวลามันลงเนี่ย โอ้โหฟุบสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฟุบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
คริปโต
อันนั้นห้าสิบ
ห้าสิบอ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นคุณแพทแล้วแล้วโหเวลาคนเนี่ยบอกโอ้โหดีใจนะ ค่อยๆดีใจทีละนิดเนี่ยแต่เวลามันวูบลงมาเนี่ยโอ้โหเสียหายหลายเลย
เอามาผมจะอธิบายให้ฟัง
เออเพราะอะไรช่วยอธิบายให้หน่อย
นะเป็นข้อๆกันเลยนะ
อ่ะข้อที่หนึ่งหุ้นขาขึ้นจะค่อยๆซื้ออย่างระมัดระวัง
อ่าไอ้ข้อแรกเนี่ยสังเกตไหมเวลาหุ้นเนี่ยกำลังกำลังขึ้นเนี่ย
อ่า เออเออ
คนจะค่อยๆซื้อ
ลอง
กล้าๆกลัวๆอ่าเหมือนคุณปิ๊กเห็นหุ้นตัวหนึ่งขึ้นน่ะคุณปิ๊กก็จะเอ๊ะมันมันขึ้นมาแล้ว
ลองเชิงลองเชิงอ่า ครับ ดีจริงเปล่าวะ
เออมันขึ้นมาแล้วก็อ่ะอ่ะซื้อสักหน่อยอ่า
อ่า เอาซะหน่อยอ่าอันนี้บอกซื้อซะหน่อยใช่เลย
อ่าพอซื้อสักนิดหนึ่งมันขึ้นต่อเนี่ยอามันข้อที่สอง
เออ่ พอข้อที่สองยิ่งขึ้นสูงยิ่งกล้าซื้อมากขึ้นอ๋อเออ
สังเกตไหมสมมติมาจากหนึ่งบาทเนี่ย
อ่าค่อยๆอ่ะ
เราก็ยังไม่มันจะขึ้นจริงหรือเปล่าบาทหนึ่ง
อ่ะ อ่ะหย่อนไปสักครึ่งไม้ก่อนอ่าอ่า
อ่าพอสองบาทเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยกำไรเยอะเว้ย
เริ่มขึ้น สามบาท
อ่ะเดี๋ยวจัดเต็มเลยอ่า
อ่าสี่บาท
โอ้โหสบายตอนนี้ต้องมาจิ้นแล้ว
เอาห้าบาทขึ้นไปอ่ะคุณปิ๊ก
โอ้โหอันนี้ขายหุ้นตัวอื่นเลยมาซื้อไอ้หุ้นตัวนี้ตัวเดียวเลย
อ่ะเนี่ยพอตอนแรกๆขึ้นน้อยๆอ่ะ
อ่าถูกไหม ใช่
เราดันใช้เงินน้อยซื้อ
ใช่
เออแต่พอขึ้นเยอะปั๊บยิ่งมั่นใจ
ใส่มากขึ้น
เออแต่กลายเป็นว่าถ้าเรามามองดีๆเนี่ย
อืม ครับ
ยิ่งมันขึ้นสูงคุณปิ๊ก
โอ้โหนี่ต้นทุนเราก็ยิ่งขึ้นนะเนี่ย
ต้นทุนเราก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงก็เพิ่มนะ
ถูกต้อง
เพราะเราต้องนึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องนึกนึกให้ดีว่ามันมีคนที่มีต้นทุนข้างล่างแต่คนไม่ค่อยคิดเวลาเล่นนะคุณปิ๊กโดยเฉพาะอย่างอย่างเหรียญอย่างคริปโตเนี่ยผมว่าคนเป็นอย่างนั้นเลยอะ
ใช่ เออเออ เออใช่ไม่ได้ดูต้นทุนของคนอื่นเลยอ่ะ
คือไม่ได้มองเลย
เออ
คือคือไปมองเดียวว่าเฮ้ยมันขึ้นงั้นฉันซื้อ
พอมันขึ้นก็แสดงว่าหุ้นมันยิ่งดี
ก็นี่แหละมันถึงน่ากลัวนะครับ
อ่าจนมาถึงข้อที่สามพอหุ้นปรับฐานระหว่างทางขึ้นยิ่งมั่นใจโอ้โหขึ้นว่ายิ่งมั่นใจแล้วนะ
คือ อ่า
พอขึ้นไปแล้วหย่อนลงมาอีกหน่อยโอ้โหจังหวะนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่คืออย่างนี้คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นทีเดียวแบบจากหนึ่งบาทไปร้อยเลยจบเลยทีเดียว
โอ้โห เออเออเออ
ไม่ได้
หุ้นมันต้องมีย่อบ้างนะ
มัน อย่างนั้นมันมันก็คนมันก็ตกรถมันก็ไม่ได้เออมันไม่ใช่มันมันคือระหว่างทางขึ้นเนี่ยมันจะมีย่อลงมา
รวยกันหมด <laughs> อ่า อ่า เรียกแขกเหรอ
พอย่อลงมาเนี่ยจริงๆอ่ะคนคนจะเสียวนิดๆสมมติคุณปิ๊กซื้อแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าพอมันย่อห้าสี่โอ้โหคุณปิ๊กเริ่มแบบโอ้
เออเออเออ ครับ เออลังเลลังเลไว้
สามมันเรียกว่าสามคุณปิ๊กเฮ้ยสามดีมันก็แต่แต่คืออย่างนี้เราเราก็ยังแบบว่าเฮ้ย
เออ
มีความมั่นใจอยู่เนาะว่าเฮ้ยมันยังไม่จบรอบนี้หรอก
อ่า หุ้นมันดีเออ
แล้วสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
พักฐานเฉย
อ่ารายใหญ่เขาก็จะมารับอ่าสามรับสี่รับห้าหกเจ็ดคราวนี้ก็ขึ้นไป
ๆอ่า เติมอีก
พอขึ้นไปอีกก็โอ้โหนี่ไงเวลาปรับฐานเนี่ยมันเป็นแค่การปรับฐาน
เออเป็นจังหวะที่เราควรจะซื้อต่อนะอ่า
อ่า อ่ามันมันทำให้คนที่เล่นระหว่างทางเนี่ยพอปรับฐานเนี่ยแล้วมันขึ้นนิวไฮเนี่ยคนก็จะคิดว่าครั้งหน้าคุณปิ๊ก
ฮะ ครับ อืม
ถ้ามันปรับฐานเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นนิวไฮอีกถูกไหม
ถูกต้อง
เออ
อ่า
แต่งานเลี้ยงเนี่ยมัน
เป็นไง
ย่อมมีวันเลิกลา
หุ้นก็เหมือนกัน
โอ้แน่นอนทุกอย่างมีวันเลิกลา
พอถึงวันเลิกแล้วก็คือข้อที่สี่คือ
ข้อที่สี่
ลิฟต์ขาด
ลิฟต์ขาดเนี่ย
คือราคามันไม่ไปต่อละใช่ไหม
ก็ระหว่างทางคุณปิ๊กนึกภาพไหมจากหุ้นจากหนึ่งบาทขึ้นไปสิบบาทเนี่ยไอ้คนไอ้รายใหญ่ที่มันลากอ่ะ
อ่า อ่า เออ อืม
มันต้นทุนมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
ถูกต้อง
มันต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อ่าแต่มันก็เรียกแขกระหว่างทางมาคนก็เข้าแห่มาถูกป่ะ
เอาก็ก็เราเนี่ยแม้หนึ่งมาสองมาสามนี่เราก็เติมตลอดนะแล้วก็เติมข้างบนด้วย
ใช่
อืม
แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยรายใหญ่บอกเฮ้ย volume มี
อ่า
มากพอที่เขาจะออกแล้ว
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้นี่คือเรียกคนเข้ามาอยู่ในหุ้นตัวนั้นให้มากหน่อย
ใช่ก็ตอนแรกสมมุติว่าจากบาทบาทหนึ่งอ่ะคุณเป๊กสมมติหุ้น
วะ เออบาทไปสองบาทหกคนแทบยังไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะ
อ่ะคนเทรดกันวันหนึ่งอาจจะแสนสองแสนคือคนเทรดกันน้อย
อ่า ครับ
พอสองไปสามบาทคราวนี้คราวนี้อาจจะเทรดเริ่มเทรดเป็นล้านแล้ว
อ่า
อ่าพอขึ้นไปอีกโหห้าบาทคราวนี้เทรดวันหนึ่งเป็นสิบล้านแล้ว
โอ้โห
พอขึ้นไปสิบบาทอาจจะเทรดวันหนึ่งเป็นร้อยล้านแล้วอ่า
เป็นร้อยล้านแล้วโอ้โห เจ้ามือบอกโอ้โหนี่เก็บไว้หลายสิบล้านออกได้ง่ายๆเลยถ้าวอลลุ่มเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยถูกไหม
อ่าพอวอลลุ่มมันมากมากพอเจ้ามือคราวนี้ก็ว่าใส่ข้างบนเลยทิ้งลงมาเลย
เพราะงั้นกดทุกราคาที่อย่างนี้แล้วก็
เอ้าก็โหเอางี้คุณปิ๊กรายย่อยขายหุ้นไม่ลงถูกปะ
เออ อ่าถูกต้องแหมขายทีละแสนสองแสนอะไรเงี้ยนะ
เออไอคนที่ขายแล้วหุ้นลงแบบลิฟต์ขาดก็คือรายใหญ่
อืม อ
เอื
ม
อเพราะว่าอะไรขายหมดขายจริงๆขายแบบทุกราคา
ขายจริงจังเลย
อ่านะ
เพราะงั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็น <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เวลาขึ้นก็จะขึ้นเป็นกระได
ใช่
แต่เวลาขาลงเนี่ยคือถึงจุดที่เขาจะเอาออกแล้วเนี่ยรายใหญ่เขาออกเขาไม่คำนึงเพราะต้นทุนเขาต่ำถูกไหม
ใช่เขาออกอย่างเดียวเลยนะมันมันเลยเป็น
อ่า
เป็นอย่างนี้ตลอดอะทุกๆรอบนะคุณปิ๊ก
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงในฐานะนักลงทุน
เอาเราต้องเข้าใจไง
อ่า
ว่าตอนนี้เราเราเล่นเราเล่นอยู่ตรงไหน
อืม
พอเราซื้อเนี่ยเราควรจะดูว่าดูกราฟว่าเฮ้ยตอนนี้เราขึ้นมันขึ้นมาจากราคาเท่าไหร่
อืม
เพราะนั่นน่ะต้องคิดเสมอว่าจุดที่ขึ้นมานั่นคือจุดเริ่มต้น
อ
อ่ามันมีต้นทุนของคนที่เขาต้นทุนถูกกว่าคุณเนี่ยมากแค่ไหนแล้ว
ืม โอ้เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องมานั่งดูกราฟดูอะไรหน่อยถูกไหม
ใช่ใช่โอ้สำคัญเลยคุณปิ๊กมันต้องมันต้องดูกราฟเป็นเป็นตัวเห็นเลยว่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงอื่นเขาซื้อมาแต่ข้างล่างตรงนี้
ดูกราฟดู volume อืม ครับ
เริ่มรอบเนี้ยเริ่มมาเมื่อไหร่เริ่มมาจากกี่บาท
อืม อ
แล้ววันืนี้มันกี่บาทแล้ว
ม อืม
และอย่างหนึ่งคุณปิ๊กหลายคนมาถามว่าโหอันนี้พี่แอดพูดมีแต่หุ้นปั่นใช่ไหมบอกไม่ใช่
นะ
คือหุ้นทุกตัวดีกว่า
เฮ้ยทำเล่นนะ
หุ้นทุกตัว
ลิฟต์ขาดนี่เป็นไปได้ทุกตัว
ทุกตัวในตลาด คือเวลาลิฟต์ขาดอย่างเงี้ยหลายคนนึกว่าโหหุ้นอย่างมั่นคงแบบหุ้นโอ้โหหุ้น
อืม หุ้น big cap เลยอ่า blue chip big cap
บลูชิพในประเทศอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกพี่แพทบอกไม่ใช่
เออ
เป็นเหมือนกัน
เหรอ
เออ
อ่าแล้วอย่างหุ้นใหญ่เนี่ย big cap blue chip เนี่ยเวลา ลิฟต์ขาดนี่เขาไปได้ถึงแค่ไหน
อ่ะมันมีตัวเลขที่ที่ทำสถิติมานะ
เออ
หุ้นใหญ่เนี่ยเวลาลงลิฟต์ขาดเนี่ยจบรอบใหญ่เลยนะ
อืม ครับ
อาจจะลงมาที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะเจ็ดสิบวะ
เจ็ดสิบ เลย
โอ้โหนี่หุ้นใหญ่นะ
หุ้นเล็กเนี่ย
เออ
จะลงมาที่ประมาณเฉลี่ยที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเหรอ
แล้วหุ้นปั่นคุณเบก
หุ้นปั่นก็มีเหมือนกันคุณไปทำสถิติมาด้วย
หุ้นปั่นเนี่ยลงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อันนี้เจ๊งไงเด้
อ้าวเพราะหุ้นปั่นเนี่ย
เออ
มันพอลงมาแล้วมันไม่มีใครมารับอีกแล้วไง
คือเขาจะออกของแล้วเขาจะไปแล้วล่ะ
ใช่ใช่แล้วหลายหลายคนก็โอ้ถ้าทำแบบนี้ทุกอย่างมันกลายเป็นไงไม่ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถึงราคามันลงมาเนี่ยมันมีบางคนเขาก็ไม่ได้ขาดทุนนะ
อื ม อืม อ่าเพราะว่า
สมมติคนซื้อต้นรอบคุณปิ๊กเขาซื้อเนี่ยบาทหนึ่งเขาไม่ต้องออกก็ได้นะ
เออ เออ
แล้วพอพอมันพื้นฐานมันเปลี่ยนไปเนี่ยต่อไปราคามันก็ขึ้นกลับขึ้นไปใหม่ได้
อื
คือมันเป็นรอบไปเรื่อยๆ
ม ครับ
นะครับคนที่เข้ามาในตลาดเนี่ยผมว่าสำคัญมากเลยเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
ของรอบ
เออความเสี่ยงเรามีมากน้อยแค่ไหน
อ่า ครับ
นะครับ
และในฐานะนักลงทุนคุณแพทถ้าสมมติเจอหุ้นลิฟต์ขาดลงมาอย่างเงี้ยนะถึงแม้ว่ามีหรือไม่มีก็ตามเราควรทำไง
โอ้โหมันมันต้องมันต้องดูว่าตอนนี้มันขาดอยู่ตรงไหนไง
<laughs> อ่ะถ้ามันกองอยู่แถวเนี่ยบอกที่ว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องมองหรือยังหรือทำยังไง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นรอบการซื้อครั้งใหม่แล้วอะ
อืม อ
เอื อแต่มันไม่ได้ซื้อแล้วขึ้นเลยนะ
ม อ่าอ่า
คือพอมันขาดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันต้องลงมานอนอยู่ข้างล่างอีกบางทีเป็นปีๆเลย
ใช้เวลาใช้เวลาเหมือนกัน
เออคือไม่ต้องไม่ต้องรีบขนาดนั้น
อืม
แต่พอมากองข้างล่างเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าอาจจะเป็นจุดซื้อของรอบใหม่
อืม
นั้นผมเลยใช้เป็นจุดว่าเฮ้ยหุ้นใหญ่อาจจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยแล้วค่อยมาเริ่มดู
ครับ อ่า
นะครับหุ้นเล็กอาจจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยมาเริ่มดู
คุณนี่ชอบไปเข้าตอนที่คนอื่นเขาเสียหายนะ
อ้าวโหแต่เราก็ต้องถ้าเข้าแบบนี้คุณปิ๊ก
อ่าปลอดภัยไหม
มันปลอดภัย
อืม
อ่าเพราะเรารู้เลยว่าโอ้โหต้นทุนคือมันมี คนอื่นนี่เจ็บเสียหายมาเยอะแล้ว
อืม
นะครับแล้วพอเราเข้าอย่างเงี้ยแทบแวความเสี่ยงมันน้อย
อ่า
นะครับ
เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราลงทุนก็ควรจะดูรอบดูจังหวะที่มาที่ไปและดูด้วยว่าเราซื้อตรงข้างล่างตรงกลางหรือตรงปลายรอบ
ใช่และอย่าอย่าให้ bias ของตัวเองเนี่ยมาทำให้เราเสียหาย
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างเวลาเราลงเงินไปแล้วเนี่ยคุณปิ๊กสังเกตไหมเวลาเราซื้อหุ้นไปสมมติซื้อไปตรงไหนเนี่ยเราซื้อไปแล้วเราก็คิดว่ามันจะขึ้นอย่างเดียว
เออ เออ อ่าแน่นอนเราก็ไม่อยากจะคัดลอสอ่ะ
เออ
<laughs> ถูกไหม
นะครับ
อันนี้สำคัญนะ bias เนี่ยต้องต้องต้องศึกษากันเยอะๆทีเดียว
ใช่นี่คือ Bualuang Wealthcast Podcast สำหรับนักลงทุนเช่นคุณครับ